สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mister K วันนี้ครับเราอยู่กับข่าวสารของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับก็เป็นข่าวสารตัวละครใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับก็ข่าวสารข่าวสารแรกครับนั่นก็คือตัวละครตัวนี้เลยครับตามรูปภาพเลยลูฟี่ครับลูฟี่ and โบอาครับตัวละครพิเศษตัวละครใหม่ครับของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับก็ไม่ใช่ตัวละครพิเศษหรอกมันคือตัวละครใหม่แถมเป็นตัวละครฟรีด้วยครับเป็นตัวละครฟรีตัวละครใหม่ซึ่งลูฟี่กับโบอาครับเป็นตัวละครที่หลายคนแหละอยากให้มีมานานแล้วอยากให้มีมานานแล้วและในที่สุดครับก็มีมาแล้ว ซึ่งค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงครับตรงที่ว่าไม่ใช่หกดาวตัวใหม่แต่คือตัวฟรีตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวฟรีครับที่จะมาในอีเวนต์ของคิซึนะครับของ Japan ในเดือนหน้าส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Global ก็ต้องรออีกประมาณสี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือนกว่าจะมานะครับซึ่งค่อนข้างจะว้าวครับค่อนข้างจะว้าวมากๆเพราะเป็นตัวละครที่หลายคนรอคอยกันมาแต่ก็อย่างที่พูดไปครับคือมัน ไม่ใช่หกดาวอ่ะ <laughs> ค่อนข้างจะ ผิดหวังนิดนึงตรงที่ว่าไม่ใช่หกดาวแต่เป็นตัวฟรีก็ดีแหละเป็นตัวฟรีจะได้ทุกคนครับซึ่งรูปภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะ ให้สังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงมือเนี่ยคือมือของลูฟี่เนี่ยกับหัวใจของโบอาเนี่ย มันตรงกันเลยนะค่อนข้างทำรูปภาพออกมาได้ดูดีมากๆเลยครับก็เป็นลูฟี่ and โบอานะครับตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวละครฟรีของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับเป็นอีเวนต์ของคิซึนะในเดือนหน้านี้นะครับ นี่คือข่าวสารข่าวสารแรกนะครับก็เป็นตัวละครฟรีตัวละครใหม่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย และก็ต่อไปครับคือชูก้าครับซึ่งชูก้าตัวละครนี้ครับเขามีคอนเซปต์ออกมายังไม่ confirm นะครับว่าจะเป็นห้าดาวหรือหกดาว แต่ก็คิดกันว่าถ้าทำคอนเซปต์มาประมาณนี้ น่าจะเป็นหกดาวหรือเปล่าซึ่งค่อนข้างจะแปลกครับถ้ามีชูก้าที่เป็นร่างหกดาวเนี่ย เพราะในปัจจุบัน ในปัจจุบันนะครับชูก้าเนี่ย เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเด่นทั้งในอนิเมะในมังงะหรือในเกมก็เหอะ เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่และอยู่ๆจะมีหกดาวของชูก้าเข้ามาเลยเหรอค่อนข้างจะแปลกมากๆซึ่งถ้าเราคิดครับคิดถึงลูกน้องของเจ้ามิงโก้เนี่ยหนึ่งตัวคุณจะคิดถึงใครที่เด่นๆเลยก็ต้องเป็นพวกอาเชโบหรือไม่ก็พีก้า ซึ่งพีก้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีหกดาว เพราะพีก้ามันคือหินนะ มันคือมนุษย์หินยักษ์ ซึ่งค่อนข้างจะเท่และอลังการมากๆ และก็ได้สู้กับโซโลด้วย เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเด่นมากๆ แต่ก็มีแค่ห้าดาวหรือตัวฟรี แต่ชูก้าอยู่ๆชูก้าจะมีหกดาวเลยเหรอ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้ยังไม่ confirm นะครับว่าจะเป็นหกดาวจริงๆหรือเปล่า คือมีอาคอนเซปต์ออกมาแล้วว่าชูก้าร่างใหม่เนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ ถ้าเป็นหกดาวจริงๆ ค่อนข้างจะฮือฮามากๆครับ ฮือฮามากๆเลยชูก้าหกดาวเนี่ย คือ เอ่อถ้าถามว่ามันเก่งไหม ในฉบับมังงะเนี่ยผมว่ามันก็เก่งนะ เพราะถ้าไม่มีอุอาไอ้เจ้าอุซบช่วยเนี่ย ผมว่าทุกคนก็แพ้หมดแหละ <laughs> ถ้าไม่มีอุซบช่วยอ่ะทุกคนคงแพ้หมดแล้ว แต่นี่มันก็ไม่ได้เก่งกาจหรือโดดเด่นมาก จนถึงขนาดต้องมีร่างหกดาว แต่มันก็มีตัวละครที่เคยมีมาแล้วก็คือเจ้าพุดดิ้ง ซึ่งพุดดิ้งเนี่ยมันก็ มันก็เด่นกว่าชูก้าอ่ะเอาตรงๆเลย พุดดิ้งมันก็เด่นกว่าชูก้า แต่ครั้งแรกที่พุดดิ้งมีหกดาวออกมา ผมก็คิดว่า มันแปลกๆนะ <laughs> มันแปลกๆ เพราะอาตัวละครที่เด่นกว่าพุดดิ้งก็มีพวกโอเว่นใช่ไหมโอเว่นที่ใช้ผลความร้อนก็ดูเด่นกว่าพุดดิ้ง แต่พุดดิ้งดันมีร่างหกดาวออกมา ซึ่งชูก้าอาจจะเป็นประเภทนั้น <laughs> คือพีก้าเด่นกว่าชูก้า แต่ชูก้าดันมีร่างหกดาวออกมาก่อน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็ให้เดาไว้เลยครับว่านี่อาจจะเป็นร่างหกดาวของไอ้เจ้าอาชูก้าก็ได้นะครับ <laughs> แปลกมากๆ แล้วก็ต่อไปครับคือคอนเซปต์ของสโมเกอร์ครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยอยากให้มีหกดาวมานานมากๆแล้ว เพราะสโมเกอร์คุงครับ หรือกระสอบทรายสีขาวแห่งกองทัพเรือครับ เป็นตัวละครที่เด่นมากๆ และออกมาตั้งแต่สมัยอาตั้งแต่ลูฟี่ก่อนจะเข้าแกรนลาอีก และก็จนถึงปัจจุบันนี้สโมเกอร์ก็ยังมีบทออกมาเนืองๆออกมาอยู่ ซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะออกมามั่งไม่ออกมามั่ง แต่ก็เด่นตลอดเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งมันสมควรจะมีร่างหกดาวตั้งนานแล้ว และก็คาดหวังว่าคอนเซปต์คอนเซปต์นี้จะเป็นร่างหกดาวจริงๆออกมา ซึ่งอันนี้คือหวังมากๆครับว่าสโมเกอร์เนี่ยหรือกระสอบทรายสีขาวเนี่ยควรจะมีร่างหกดาวออกมาแล้วจริงๆครับ ซึ่งถ้ามีร่างหกดาวออกมาแล้วสโมเกอร์จะมี skill อะไรล่ะ ซึ่งอันนี้คือมโนเลยนะ ซึ่งสโมเกอร์เนี่ยผมอยากให้มันอารมณ์แบบเบดอะ เบดหกดาว ซึ่งเบดหกดาวนั้นก็จะเรียกไอ้เจ้า Big Father ของมันออกมา ส่วนสโมเกอร์เนี่ยอยากให้มันเรียกควันอะเรียกควันของมันออกมา แล้วปกคลุมทีมไว้อะเป็นเกราะกำบังหรืออะไรก็ได้ แต่คืออยากให้มี skill ที่มันเกี่ยวกับควันของมันน่ะ อยากให้มันเด่นๆอะไรประมาณนั้นเลยสโมเกอร์เนี่ย ชอบผมชอบมันนะ ถึงมันจะเป็นกระสอบทรายสีขาวก็เถอะ <laughs> แต่ผมก็ชอบมันอยู่ดีแหละ ส่วนถ้าชูก้า ถ้าชูก้ามีหกดาวจริงๆ skill จะเป็นยังไง ซึ่งชูก้าในปัจจุบันนี้มันก็มีอยู่อยู่หนึ่งตัวที่ใช้บ่อยๆ ก็คือชูก้าสีฟ้า ซึ่งเป็นชูก้าที่เอาไว้จัดการศัตรู ถ้าหากศัตรูมีเลือดเหลือน้อย หรือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะฆ่าตายทันทีเลย ซึ่ง skill ของ หก ดาว ผมขอคิดแบบเวอร์หน่อยหนึ่งก็คือ อยากให้มันสามารถฆ่าศัตรูทุกตัวที่มีเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีเลย <laughs> อะไรอย่างนั้น อยากให้มีประมาณนั้น คือชูก้ามันติดภาพที่ว่ามี skill ในการ เค โอ แบบทันทีเลย ถ้าชูก้าหกดาวมาก็ขอประมาณนั้นคงจะดีนะครับ <laughs> อันนี้คือมโนนะครับ โอเค และข่าวสารสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นข่าวสารที่ อืมจะว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้น จะว่าฮะ มาอีกแล้วเหรอ ก็มาอีกแล้วครับ นั่นก็คือ หก ดาวบวกครับ หก ดาวบวกตัวละครใหม่ครับ ซึ่งกำลังจะเข้ามาของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ ตัวอะไรครับ เขาคือใคร เขาคือตัวอะไร ซึ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดออกเลยอยู่ตัวเดียวเลย มีผ้าคลุม แล้วก็เหมือนมีใส่แว่นหน่อยนึง ใส่แว่นมีผ้าคลุม ใช่เลยครับ เขาคือกัปตันคูโระครับ <laughs> ไม่ใช่ เขาคือเลลี่ครับ เลลี่หกดาวบวกตัวละครใหม่ครับ ซึ่งเลลี่ในปัจจุบันที่เป็นร่างหกดาวนั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวครับ คือเลลี่สีม่วงหกดาว ซึ่งในปัจจุบันสีม่วงก็มีร่างหกดาวบวกอยู่แล้ว ตัดไป แล้วก็เลลี่สีเขียวหกดาว ไอ้เจ้านี่อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็เลลี่สีเหลืองหกดาว ซึ่งเลลี่สีเหลืองเนี่ยมันเพิ่งออกมาได้ประมาณ สาม เดือนเอง เพราะฉะนั้นตัดไปเลยครับ เพราะตัวละครใหม่ๆอย่างเลลี่สีเหลืองเนี่ยไม่น่าจะเป็นร่างหกดาวบวกแน่นอน เพราะฉะนั้นครับเหลือแค่ตัวเดียวครับ นั่นก็คือเลลี่หกดาวสีเขียวครับ ที่มีความเป็นไปได้มากๆ ในการขึ้นร่างหกดาวบวก แต่ก็มีแต่ครับ นั่นก็คือรูปภาพของเลลี่หกดาวสีเขียว ก็คือร่างที่กำลังนั่งดูถ่ายทอดสดตอนที่หนวดขาวตาย ซึ่งเป็นร่างที่ประมาณว่าไว้อาลัยให้หนวดขาวประมาณนั้นเลย และร่างหกดาวบวกล่ะ มันเป็นภาพอะไร ซึ่งผมคิดออกตรงอ่าน่าจะเป็นภาพที่กำลังฝึกซ้อมให้ลูฟี่ ฝึกซ้อมให้ลูฟี่ก็ ถ้าเป็นมือแบบแสงๆแบบเนี้ย มีอยู่รู้สึกว่าประมาณสองครั้งเองมั้งในเรื่องเนี่ยที่เลลี่เข้าปะทะหรือรับ damage ของศัตรูมา ก็ครั้งแรกก็คือของคิสรุ ที่ไปรับดาบของคิสรุให้ลูฟี่ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่ไปรับงวง การโจมตีของช้างยักษ์ที่อยู่บนเกาะของโบอาให้ลูฟี่ดู ว่าฮาคินั้นใช้ยังไง ซึ่งมันน่าจะเป็นร่างที่ใช้มือรับท่าโจมตีของช้างยักษ์แน่นอน แต่มันดูขัดขัดกันมัน คือร่างหกดาวเป็นร่างไว้อาลัยให้หนวดขาว พอหกดาวบวกจะเป็นร่างฝึกซ้อมเลยเหรอ ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันดูไม่ต่อเนื่องกันยังไงก็ไม่รู้ เออคือถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ย มันก็ต่อเนื่องกันอยู่หรอก แต่มันดู warp ยังไงก็ไม่รู้ คือ พอไว้อาลัยปุ๊บหกดาวบวกไปฝึกซ้อมเลย อะไรอย่างเงี้ยมันดู warp เกิน แต่ถ้าเป็นร่างหกดาวสีเหลือง หกดาวสีเหลืองเลลี่ก็ฝึกซ้อมให้ลูฟี่เหมือนกัน แต่เป็นการฝึกซ้อมเกียร์สี่ให้ลูฟี่แล้ว อันนั้นก็ warp ขึ้นไปอีก <laughs> คือมัน warp ขึ้นไปเกิน ไอ้ภาพของหกดาวสีเหลืองนั้น มัน warp ขึ้นไปเกินกว่าที่เป็นร่างเงาร่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ confirm ได้เลยครับว่าก็คือ หกดาวสีเขียวจะมีหกดาวบวกแน่นอนครับ ถึงจะ ดูรูปภาพไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันก็เหอะเนาะ <laughs> หกดาวไว้อาลัยหกดาวบวกก็ไปฝึกซ้อมให้ลูฟี่แล้วก็ดีแหละ มีละหกดาวบวกมาแล้ว เรามาดู skill ของมันกันก่อนครับ และก็จะมามโนกันนิดนึง skill ของเลลี่ครับสีเขียวหกดาวครับ นั่นก็คือจะลดเวลาของ skill ลงหนึ่ง turn เมื่อเริ่มด่านครับ และก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ สองจุดห้า เท่าให้กับทุกตัวทุกสายทุกสีครับ และถ้าหากเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ไปถึง สามจุดห้า เท่าครับ และทำให้ลูกแก้วตรงสีออกบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งเลลี่สีเขียวเป็นกัปตันได้ทุกตัวทุกสายทุกสีครับ แต่จะเก่งกาจขึ้นต่อเมื่อมีเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีแค่ สองจุดห้า เท่า ซึ่งมันน้อยมากๆครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ เพิ่มเลือดกับเพิ่มค่า อาร์ ซี วี หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับ ซึ่งถ้าขึ้นร่างหกดาวบวกแล้วอย่างแรกที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปก็คือ ค่าพลังต้องมากขึ้น ค่าพลังพื้นฐานของเลลี่ตอนนี้คือ สองจุดห้า เท่า ตรงจุดนี้น่าจะเพิ่มขึ้นไปประมาณ สามจุดสองห้า เท่า และค่าพลังสูงสุดถ้าหากเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะพุ่งขึ้นไปถึง สี่จุดสองห้า เท่า ซึ่งผมคาดเดาประมาณนี้ เพราะในปัจจุบันนี้ค่าพลังต้องมากกว่า สี่ เท่าขึ้นไปถึงจะใช้งานได้ดีๆ และไอ้ตรงที่ว่าเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น มันจะคล้ายๆกับหนวดขาวสีฟ้า หก ดาว ซึ่งหนวดขาวสีฟ้านั้นยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรง แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นร่างหกดาวบวกปุ๊บ แค่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงโคตรๆแล้ว ซึ่งตรงจุดนี้เลลี่ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนหนวดขาว จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนั้นเลลี่จะเล่นง่ายขึ้นมากๆ ประมาณว่าถ้าเลือดเต็มหลอดหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มพลังโจมตีไป สามจุดสองห้า เท่า และถ้าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มไปเลย สี่จุดสองห้า เท่า น่าจะเป็นแบบนะครับที่ผมคิดมโนไว้อะนะ ส่วน skill ไม้ตายครับ นั่นก็คือจะทำ damage สองแสน ศัตรูหนึ่งตัวแบบทะลุเกราะ แล้วก็จะ buff ล็อก chain สามเท่าหนึ่ง turn buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าหนึ่ง turn ถ้าหากเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ buff เกราะสีลุ้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ซึ่งไอ้เจ้า buff เกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเกราะที่หนาโคตรๆกัน damage ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือถ้าศัตรูทำ damage หนึ่งร้อย จะเข้าแค่ ห้า เท่านั้น เป็นเกราะที่หนามากๆ เป็นเกราะที่หนาเทียบเท่ากับเกราะของหนวดขาว หก ดาว สีฟ้าเลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วเนื้อ ที เอ็น ดี ลูกแก้วว่างเปล่า ลูกแก้วมืดมน เป็นลูกแก้วตรงสีด้วย ซึ่ง skill ไม้ตายนั้นก็อย่างที่พูดไปครับ น่าจะปรับเปลี่ยนตรงข้อจำกัดตรงเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่ามากๆเลยจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะคล้ายกับหนวดขาวสีฟ้ามากๆ ซึ่งหนวดขาวสีฟ้านั้นตอนล่างหกดาวก็ทำ damage เหมือนกัน แต่พอขึ้นล่างหกดาวบวกปุ๊บ ตัดไอ้ตรงที่ว่าทำ damage ออกไป แต่เป็นการอาข้อจำกัดเลือดเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเลลี่ก็น่าจะเป็นแบบหนวดขาว แน่นอนผมเดาไว้ประมาณนั้นเลย เป็นประมาณว่าถ้าหากเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ buff เกราะและก็จะเปลี่ยนลูกแก้วให้ด้วย ซึ่งไอ้ตรง buff ล็อก chain เนี่ย buff ล็อก chain สามเท่าเนี่ยหนึ่ง turn อืม ไม่น่าเพิ่มนะ ล็อกเชนสามเท่าเนี่ย ซึ่งถ้าเพิ่มไปอีกก็จะเพิ่มไปเป็นน่าจะประมาณ สองจุดห้า เท่า สามจุดสองห้า เท่า แต่ก็ไม่น่าเพิ่มขึ้น ส่วนไอ้เจ้า buff effect ลูกแก้วเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นหน่อยนะ ซึ่งถ้าจะให้มันดูว้าวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเลย สอง เท่า หนึ่ง turn เนี่ยจะดูว้าวขึ้น ส่วนเรื่องในการล้างบงล้าง buff นู่นนี่นั่นไม่น่ามีครับ ไม่น่ามี หรืออาจจะเป็นประมาณว่าถ้ากด Perfect และ turn ต่อไปก็จะมี buff เพิ่มเติม อืม ไม่ ไม่น่านะ เพราะมันมาประมาณนี้แล้ว มันน่าจะเปลี่ยนแค่ขีดจำกัดของเลือดซะมากกว่า จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าปรับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็ buff damage เพิ่มขึ้นหน่อยนึง ตัวละครตัวนี้ก็จะน่าเล่นขึ้นมากๆเลยครับ เพราะมันจัดตัวละครอะไรก็ได้ ไปในทีมมันใส่ได้ทุกตัว และเป็นลูกเรือก็ดีด้วย ถ้ามันปรับขีดจำกัดของเลือดอะนะ ก็ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับ ก็มีเลลี่หกดาวบวก ซึ่งต้องเป็นร่างนี้แน่นอน แล้วก็มีลูอ่ามีลูฟี่กับโบอา ซึ่งเป็นร่างคู่ตัวละครฟรี แล้วก็มีคอนเซปต์ของเจ้าอาชูก้าครับ ซึ่งน่าจะเป็นหกดาวละมั้ง แล้วก็สโมเกอร์คุงครับ กระสอบทรายสีขาวแห่งกองทัพเรือครับ ซึ่งขอเถอะให้เป็นหกดาวครับ อยากให้มีหกดาวมานานแล้ว นี่กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ที่เราอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ